ซาวด์การ์ดเสียงดีสามารถแยกเสียงไมโครโฟนกับเสียงดนตรีออกได้ แยกเสียงสายแจ็คกีตาร์ได้ มีปุ่มควบคุมที่หลากหลาย พร้อมไมโครโฟน XLR อย่างดี เซตนี้จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลย มากล่องใหญ่ๆแบบนี้มาแกะดูกัน ได้ของมาเซตใหญ่แบบนี้เลยนะ จะมีชุดซาวด์การ์ดแล้วก็ชุดไมโครโฟนพร้อมขาตั้งสำหรับชิ้นแรกนะครับ อันนี้เป็นซาวด์การ์ดรุ่น SK80 ไมโครโฟน F22 สายหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียง สายแจ็ค 3.5 1 เส้น Type C to Type C 1 เส้น USB to Type C 1 เส้น ที่กรองลมกรองเสียงพูด ฟองน้ำใส่หัวไมโครโฟน สายแจ็คไมโครโฟน ที่จับไมโครโฟน ชุดขาตั้งไมโครโฟนแบบหนีบขอบโต๊ะ คู่มือวิธีการใช้งาน มาดูรอบตัวซาวด์การ์ดกันหน่อยนะครับ มาดูช่องเสียบก่อนเลยนะ ช่องเสียบสายแจ็คกีตาร์ ช่องเสียบไมโครโฟนแบบแจ็ค 3.5 ช่องเสียบสายแจ็คไมโครโฟนแบบ XLR ช่องนี้เสียบสายแจ็คไมโครโฟนแบบ 3.5 เช่นกัน ช่องเสียบหูฟังแบบครอบหัว อันนี้ก็ช่องเสียบหูฟัง ช่องเสียบเพลงแบบต่อสายเข้ามา ช่องไลท์1กับไลท์2เอาไว้เสียบสายแจ็ค 3.5 ช่องเสียบสาย OTG แบบ Type C ต่อคอมพิวเตอร์ ต่อมือถือแบบ Type C ได้ ช่องเสียบสายชาร์จแบต เดี๋ยวผมจะเสียบไมโครโฟนไปที่ช่องนี้นะครับ เสียบหูฟังช่องนี้ จะเอาสาย Type C เสียบไปช่องนี้ แล้วผมจะเอาสาย Type C อันนี้เสียบไปที่มือถือเครื่องนี้นะครับ กดปุ่มนี้เพื่อเปิดเครื่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตอนนี้ผมก็ต่อสายไปที่โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงที่คนได้ยินตอนนี้เนี่ยจะเป็นชุดของซาวด์การ์ดอันนี้เลยนะพร้อมกับไมโครโฟน F22 เดี๋ยวเรามาดูกันทีละปุ่มเลยนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะ เริ่มจากด้านขวามือเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Voice นะครับ จะเป็นเสียงต้นฉบับของเราเลย และปุ่ม KTV เป็นโหมดคาราโอเกะนะลองกดดู โหมดคาราโอเกะ 1 2 3 4 5 6 มาที่ปุ่มนี้ 1 2 3 4 5 6 มาที่ปุ่มสตูดิโอ 1 2 3 4 5 6 7 ปุ่มนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ปุ่ม MC 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ส่วนปุ่ม A B C D E F G ตรงนี้จะเป็น auto tune นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 มาที่ปุ่ม male นะครับ
อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนเสียงนะ เสียงแรกจะเป็นเสียงผู้ชาย
เสียงต่อมาก็จะเป็นเสียงผู้หญิง
อันนี้เป็นเสียงเด็ก
อันนี้เป็นเสียง monster เราสามารถปรับความเข้มของเสียงได้นะครับ หมุนที่ปุ่ม change อันนี้ 1 2 3 monster
monster monster
monster monster monster
ลองใช้ปุ่ม Sound Effect นะครับ
If you're happy.
สามารถเพิ่มเสียง Sound Effect ได้ด้วยตัวเอง 3 ปุ่มนี้นะครับสำหรับความดังเบาของเสียง Sound Effect เนี่ยมาหมุนที่ปุ่มนี้ได้นะครับ ต้องการเสียง Sound Effect ดังเบาเนี่ยหมุนที่ปุ่มนี้ได้เลย ปุ่มนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันนี้เป็นปุ่มไฟ 48 โวลต์ เอาไว้จ่ายไฟไมโครโฟน อันนี้ปุ่ม DOS เอาไว้เป็นโหมด DJ เปิดเพลงเข้ามาที่บลูทูธได้ พอเราพูดเนี่ยเสียงเพลงก็จะเบาลงไป พอเราหยุดพูดเสียงเพลงก็จะกลับมาดังเหมือนเดิม อันนี้ปุ่มมิกเซอร์อันนี้ปุ่ม cancel ตัดเสียงนักร้องในคลิปวิดีโอร้องคาราโอเกะได้ อันนี้ปุ่มบลูทูธ อันนี้เป็นการตัดความเร็วของปุ่ม DOS อันนี้เป็นปุ่มตัดเสียงรบกวน อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนเสียง อันนี้เป็นปุ่มปรับระดับความดังของ Sound Effect อันนี้เป็นปุ่มปรับ reverb แบบลึก อันนี้เป็นปุ่มปรับ reverb แบบกว้าง เดี๋ยวลองใช้โหมดสตูดิโอ 1 2 3 4 A B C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  สำหรับการตัดเสียงรบกวนนะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ 15 ระดับเลยนะ หมุนที่ปุ่มนี้นะครับ สามารถปรับลดแล้วก็เพิ่มการตัดเสียงรบกวนได้นะครับ อันนี้เป็น tone volume อันนี้เป็นระดับเสียง record อันนี้เป็นระดับเสียงไลน์ที่เข้ามา อันนี้เป็นระดับเสียงสายกีตาร์ รุ่นนี้มีความพิเศษสามารถแยกเสียงไมโครโฟนกับเสียงกีตาร์ออกได้นะครับ ปรับความดังเบาแยกกันได้ อันนี้เป็นระดับไมโครโฟน ปุ่มนี้เป็นระดับเสียงไมโครโฟน อันนี้ไว้ปรับเสียงสูงของไมโครโฟน ปรับเสียงกลางไมโครโฟน แล้วก็ปรับเสียงต่ำไมโครโฟน ส่วนปุ่มนี้เอาไว้หมุนฟังเสียงมอนิเตอร์หูฟังนะครับ อันนี้เราจะได้ยินคนเดียวนะ ตรงนี้ก็จะมีกราฟเอฟเฟกต์ให้เราดูนะครับ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้เลยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์เลย